วันนี้เริ่มปลูกต้นไม้ต้นแรกในที่ดินนะคะ ก็จะเป็นต้นยางนา เราจะปลูกต้นยางนาสองต้นคู่นะคะ บนเกาะหิน ต้นยางนาเป็นต้นไม้ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดนะคะ เราก็จะปลูกในพื้นที่สองต้น ตรงนี้ก็จะมีโขดหินล้อมรอบด้วย เนี่ยค่ะ รอให้เขาโตเขาจะได้ให้ร่มเงา แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดศูนย์กลางของที่ด้วยนะคะ ด้านหลังจะเป็นต้นโพ ก็เลยเอาต้นยางนาไว้ตรงนี้ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งก็จะห่างออกไปอีกสักประมาณ 5 ถึง 10 เมตร เพื่อจะปลูกอีกต้นหนึ่งในระนาบเดียวกันนะคะ เขาจะได้โตตระหง่านอยู่บนโขดหินด้านหลังเป็นต้นยางนาสองต้นคู่